มาต่อกันในข่าว collab ที่มีโอกาสกลับมาในปี สองพันยี่สิบหก กันบ้างนะครับ เป็นข่าวดีมากเลยนะครับสำหรับในปีหน้านี้จะมี collab อะไรกลับมาบ้าง เริ่มด้วยเรื่องแรกเลยครับ Bungo Stray Dogs นะครับเป็น main ดาไซนี่เตรียมกรี๊ดกันได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก๊งนักสืบหรือกลุ่มมาเฟีย เตรียมตัวกันเลยนะครับ ในปีหน้านี้มีข่าวว่าอันดับแรกเลยจะเป็นบุงโกะกลับมานะครับ อันดับสองได้แก่โคนันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับแฟนคลับที่รอจอมโจรคิดกลุ่มนักสืบสายลับต่างๆ เตรียมกรี๊ดกันได้เลยนะครับ สยบข่าวดราม่าว่าจะไม่มีการนำกลับมา ตอนนี้มีข่าวแล้วนะครับ ว่าจะกลับมาในอันดับที่สอง ในปีหน้านี้นะครับ อันดับที่สามได้แก่ Danganronpa นะครับ ซึ่งแน่นอนครับข่าว Danganronpa นี้ออกมาถี่มากเลยครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าผู้สร้างเกม Danganronpa อยากจะร่วมงานกับ IdentityV อีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจาก Danganronpa มีทั้งหมด สาม ภาคนะครับในปัจจุบันตอนนี้ และในปีหน้านี้ทางผู้สร้างเกมก็จะมีการผลิตภาคพิเศษออกมาอีกนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีการ rerun กลับมาไหม หรือจะเป็นภาคสี่ที่มีตัวละครเพิ่มขึ้นมา เรามาลุ้นกันนะครับสำหรับ main Danganronpa อันดับสี่ อันดับสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ได้แก่เอ็ดเวิร์ดนะครับ แน่นอนครับ main แจ็ครอมือกรรไกรมาอย่างนานนะครับ เนื่องจากว่า collab นี้เนี่ยมันมาหลายปีมากแล้ว ซึ่ง main แจ็คแต่ละคนเนี่ยก็รอ collab นี้กลับมาอย่างหนาแน่นเช่นกันสำหรับคำถามที่ถามกันมาเยอะนะครับ ว่าเออเนี่ย collab ในแต่ละปีเนี่ยจะมีการกลับมาแบบไหนรูปแบบยังไง ทีมงานได้ตอบแล้วนะครับว่าใน collab แต่ละปีเนี่ยเขาจะนำของเก่าเนี่ยมีการวนกลับมาด้วย แล้วก็จะมีของใหม่ที่มาเพิ่มในแต่ละปีด้วย แต่คราวนี้เนี่ยเขาก็จะมีการเว้นระยะความถี่ในการนำกลับมาเพื่อไม่ให้เกิดความเบื่อหน่ายหรือความจำเจจนเกินไป ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับบุงโกะและโคนันแล้วก็แก๊ง Danganronpa แล้วก็แจ็คมือกรรไกรนะครับในปีหน้านี้ก็จะได้ลุ้นกันนะครับว่าเรื่องไหนจะมีการกลับมา happy นะครับแล้วเจอกันใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก ครับ